ครับ สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮง ม่วนชื่น เอามื้อนี้แอดมินมาตามต่อ EP 2นะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผมเนาะก็พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผมเนาะสำหรับงวดนี้ปู่เน้นให้19เด้อพี่น้องเด้อ196เนาะแล้วก็719นี่ละพี่น้อง แต่ว่าห้างนี้ห้างนั้นมาติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะปู่สิฟันตัวไหนแท้เน้นตัวไหนแน่ครับผมเนาะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนำกัน เพื่อให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมากระจัดขัดกระพานเนาะไปรับชมบรรยากาศรับกันครับ
มันขยับบ่ได้ละ
อยู่อีกติ่งบ่ปู่
มันขยับบ่ได้
อืม
ได้แค่นี้
อยู่ได้
ติง
อยู่ได้แค่นี้
อยู่ได้แค่นี้
ติง โอ้อยู่ได้แค่นี้
ติ่งบ่ได้
โอ้
19พี่น้อง
นั่นเห็นบอก
ฮะ
ยังอีกกับปู่
เขาว่า
ตื่นเบิด
อันเขาว่าผู้ดูบ่อยู่น่น
ครับ
ลูกสาวมันจะบอกเป็นเจ็ดบ่ปูว่างั้น
ฮะ
ตัวนี้
ตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวหนึ่ง
เอาโอ้
เจ็ด
นี่
มันจะบ่โอ้
เจ็ด
มันจะแม่นบ่
เอาเคยหลายเทียเด้อพี่น้องเด้อ
17
น่ะ
อืม
อยู่ต่างประเทศว่ามันจะบอกเป็นเจ็ดเธอบอกว่างั้น
โอ
โอ้ เอา
เขาส่งสัญญาณมา
ส่งมาแล้วเถียงทั้งในคลิปเลยว่าเป็น
อืม
เจ็ดเธอบอกว่างั้น
เอา
เอา
เราคิดใน
เพิ่นเขียน
เขียนไว้เขียน
ใจแล้วล่ะ
ไว้จักหน่อยนะปู่นะเขียนไว้จักหน่อยเขียนไว้จักหน่อย
ไว้เขียนไว้เขียนไว้ กันไว้
เขียนอยู่บอกมันจะบ่หลายบอก
เอาว่าไปยังครับผมกันไว้เลย
เอา
อืม อ่า
796นั่นแหละ
อ่า
บ่ต้องไปขัดเนาะ
อืม
ตัวเดียว
โอ
ก็มันก็แม่นอยู่หรอกนะ1กับ7โอ้ย7ทำไมงามแท้
้ นี่ละนี่ละพี่น้องเอ้ยเอาเขียนอันนั้นไว้พร้อม
เออ
อืมเดี๋ยวสิว่าของไผอีก
เนาะ แนวทางเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
นะฉบับ
เอา
อัน
เต็มมาแล้วบาดนี้
วันที่16อันนี้บ่แม่นเลข16อีกอย่างเก่าเนี่ยบ่แม่นเนอะ
ไงอีกครับปู่
อันเนี้ยเขาว่าเอ้าเดี๋ยวเข้าใจว่าเป็น16 อีก
อ่า
โอ้1เขาว่ากัน1กับ7ตัวเดียวกันว่างั้น
ค่ะ1กับ7ตัว
อัน
เอา
เดียวกัน
6กับ9นี่ก็ตัวเดียวมันก็อยู่แล้วว่างั้น
ครับผม
มันก็แม่นอยู่หลายบ่นี่
โอ้ บ่หลายครับ
บ่หลายเนาะ
ไม่หลายไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าลูกหลานที่ซื้อหลายก็หันพุ่นละปูให้หน่อยๆอย่างนี้แต่ลูกหลานก็สิเป็นแบ่งหลายก็หัน อืม หืม
นี่กับปู คือกับปู
อืมหืม
คืออยู่ว่างั้น
คือแล้วบัดนี้
คือแล้วบาทนี้ก็ได้แค่1979
19
โอ้ขาดอีกตัวหนึ่ง
79
79
เอากันไว้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
1979จบทั้งอื่นยกเลิกเลยก็ได้
โอ
อื้ม
ขันสองตัวอ้าวนี่
ทั้งสองตัวเนอะ
อ้าวบาทนี่พี่น้อง
โอ้
เปลี่ยนแปลงแค่1เป็น7 แต่มาตัวนี้ก็มีส่วน
โอ้
ค่ะ
เพราะว่ามันแปลไปจากตัวนี้ ตรงนี้ยกเลิกเลยก็ได้ยกเลิกเลยก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้
อื ม
เอาพิจารณามึงก่อนพี่น้อง
นี่
FC
โอ
คิดเอาเนี่ยมัน้ก็จะอยู่นี่หมดคือเก่าเนาะ
ครับผม
อยู่ในนี่คือเก่า
อยู่ในคือเก่า
โอ
เอาแค่นี้แหละนี่
้
โอ้
ประหยัดทุน
แค่นี้ประหยัดทุนวงกลมไปสองวงแล้วนะปู
เออ
เอาวงไปสองวงเลยพี่น้อง
วงกลมมาสองกลม
อืม
เผื่อสามตัวมันทุนหลายหรือมักสามตัวลงทุน
เอาบาทนี่
อ่า
น้อยได้หลาย
คักบาทนี่
ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกัน
79เหมือนกัน
ก็สามตัวก็179เหมือนกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
เอาพี่น้อง
อ่า
โอ้สู้หนึ่ง
ฮะ
สู้91บ่ได้
โอ
โอ้เอา
หนึ่งเก่งหนึ่ง
้
เอา
เก่งปูว่าไงหนึ่ง
อืมอืมอืม
ตั้งเอาพี่น้องพิจารณาเมื่อเอา
เก่งกว่าหมู่หมด
อ่า
รอบนี้ใครไม่ซื้อติดหนึ่งนี่
ก็ซื้อติดหนึ่งนี่เดี๋ยวปู
โอ้เงินนี่อยากเติบอยู่
อืม
เงินจะได้เข้ากระเป๋านี่ตุงๆนี่อยากถ้าบ่ติดหนึ่ง
โอ้โอ้
แต่จะซื้อ
เอา
อืม
ไหนก็ให้ติดหนึ่งเข้าไว้
อืม
ติดหนึ่ง
อืม
196
อืม
19เนาะปูเนาะ
19
อืม ว่าไปว่ามากก็มีประมาณซ้ำนี้คือเก่าแหละพี่น้องเนาะ
ไหนกันไหม
มีประมาณซ้ำนี้แหละครับผมเนาะ
ทำได้ละ
ระบายสีบ่
อืมอืม
เอาเชียนๆบ่เอาคักๆ
โอ้
เนาะ
ปู เอาตัวนี้เน้นก็เอาย้ำ
ก็คือย้ำ 1979เนาะ ก็มีแค่นี้พี่น้องเด็ก แนวทางฝากต้อนกัน
เอาเนี่ย19เพิ่นว่า
1979ถ้าสามตัวก็719
ฮะ
เอาก็ตัวเดียวกัน
นี่
ก็อยู่นี่นี่แหละเอาแค่นั้น
โอ้ 719เลย เอา
719มีแค่นั้นแหละ
อืม
แต่แท้ๆก็คือ
เอาปั๊ม
ชัดประบัติพี่น้อง
อย่าทิ้งหนึ่ง
ครับผม
อืม
เพราะว่า7919เนาะ อืม
ชัดไหมคะในไลฟ์สดเป็นยังไงบ้างพี่จอยนอนรับไปพี่จอยโอ้พี่จอย
อืม อืม
โอ้อะไรพี่กทมโอ้ เอา169อะไรค่ะ
อืม
16โอ้เพิ่นมัก169
อืมเอา
เว้นด้วยการสลับตำแหน่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางนะ
อืม
นั่นน่ะ
คะ
มันหลายคิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในใจมีกันทุกคน
ครับผม
มักบ่คือกันหรอกเลข
อืม
ชอบ ต่างกันไป
อืม
แต่ปู่นี่เน้นว่าอย่าทิ้งหนึ่ง
เห็นชัดไหม ยาถิ่มหนึ่ง
อ่า
ทิ้งบ่ได้หนึ่งเนี่ย
โอ้
เอากำกับการไว้เลย
ครับผม
จะอยู่ตำแหน่งไหนผู้ใดมีในใจตัวไหนก็
อืม
หนึ่งไว้เลย
อืม
อ๋อสิงจวนก่อนเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ย
อืม
คักคักคัก
ลงทุนน้อยๆก่อน
เฮงปังรวย
อืม ครับผมเนาะ ก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เอา
อ้าวก็คงจะ
อืม
มีแต่เพียงเท่านี้
ครบไป เอา FC ฝากร่วมบุญปู่ฤาษีนะคะเด้
อืมอืม
อ นะใครที่ติดตามรับชมอยู่
อืม
อนุโมทนาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
อ่า
นะคะจากปู
หลายๆก็จะได้หินมาใส่ทางเข้ามานี่แห
อ
เอาให้
ละมันเละตอนฝน
แต่ปู
ืม
ตกอ้าวเนอะบ้านนี่
เฮงปัง
อ่า
อ้าวสาธุ
รวยสาธุ
สาธุ
ทำ
สาธุ
ครับ
พันขอให้ได้ล้านเนอะ
โอ
เอา
้
ทำล้านขอได้100
อีแม่
ล้าน
โอ
ผู้ใด้รับชมอยู่ให้เฮงปังปัง
อืม
อภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจาจิโนจาตารโอธรรม วัฏ ทานติอายุวันโนสุขัง ภารังเป็นบุญเนอ
สาธุ19เนาะปู
อืม
19
อืม อ่ะปูจับไปยังไง
เอาปูจะซื้อ
จับไปสัก
อื
เอาสักหน่อย
หน่อยนี่นะ
ม เออ
นี่ ไปหา19ไว้คงบ่หมดหรอกเพราะมันเหลือหลายวันอยู่เลขจะออกกี่วันฮะ
อืม
จากมือ
ไปแล้วมัวแล้วพี่น้อง
ฮะ
ห้ามื้อมื้อนี้วันที่10แล้ว มื้อที่6ก็ออกอะ
เอามาหาเฮงว่าเดือนไหนที่จะออก3 รอบ
เดือนนี้แหละครับ
เดือนนี้ละ
เดือนเนี่ย
เดือน ครับผม
รอบที่สองนี่
เดี๋ยวมันนี่มาออกปลายอีกหรอก
16 เนี่ย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวนี้ออกกลาง
เอา ดวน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 
ทะลุกลางเด้อ
ถ้ารอบนี้เข้าเปิ้งก็หาซื้อของมหาเฮงว่าไว้เลยเนี่ยซื้อต่อเลย
อืม โอ
อืม
บ่ต้องไป้หา เสียค่าน้ำมันรถดูมหาเฮงนี่ได้ซื้อ2
อืม
รอบนั่น
อื
โอ้
ม
หนึ่งแถมหนึ่งเลยเนาะปู
ไว้1 แถม 1ละมหาเฮง
โอ พี่น้องเนาะ
อ้าวเฮงเฮงมันหมาเนอะโชคโชคลาภลาภเนอะรวยๆเนอะโชคลาภ
ครับ
จ้า ปู่จ้าสวัสดีค่
ครับสวัสดีค
โศก
ะ
ร
โศกโศกโศักครับผมเนาะเอาตามนั้นละพี่น้องเนาะ
บอ้าว
ค่ะ
ก็คือ19นั่นแหละว่าไปว่ามา
19
พูด
หนึ่ง
ปู่วันมา
หมดวันก็จะ19คือเก่า
19ตัวกันก็1979 มีประมาณแค่นี้ได้พี่น้องเด้อใครที่ติดตามแนวทางปู่ฤาษี
เออ ค่ะ
วังจอกหลอกครับผม
อ่า
เนาะก็พิจารณาเบิ่ง
อ่า
ทางช่องหาแนวทางฝากก่อน
อันนี้ก็ยังบ่ละลายง่ายนอกจากวันที่16แล้ว
โอ้จักสิสั่งละลาย
ถึงจะสั่งละลาย ผู้ใดมาก็เห็นอยู่คือเก่า
เอาพี่น้องเนาะ เนาะเห็นครับบ่
นี่นะ
ขอบคุณ
หนึ่ง
การติดตาม
อ่า
อย่าทิ้ง
ไลค์ที่อะไรเป็นหน่อยที่ได้ให้เฮงปังๆนะคะแนวทางที่วังจอกหลอกค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เอาจังสั้นละพี่น้องเนาะเอาเดือนนี้มี3งวด
ค่ะ
เอาสรุปทั้งหมดทั้งมวล
แนวทางที่วังจอกหลอก
ครับผม
น้อยมากสำหรับแนวทางวันที่16นี่พี่น้อง FC
ครับผม
นี่แหละทั้งได้มาจังสี่เลยพี่น้อง ขีดเส้นใต้แดงนี้คือเน้นนะ
ครับผม
10 40ไปยังไงกับพิจารณาเมืองเอา 4619 4916
ครับ อ่า
แต่ว่าแอดก็ถามเนาะว่าในสามตัวนี้มาทั้งบนทั้งล่างบ่
อืม
เพิ่นก็ว่ามาอาจมาได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องงบหน่อยอย่าพลาดเด้อนี่
อืม
นี่
แต่ที่เน้นๆก็คือ
เน้นเน้นนี่
19
ค่ะดูเอาค่ะ
เอาตั้งสั้นละเนาะขอให้มีโชคมีหมานครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ